สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อนางสาว KEWALIN KHONG-IN วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการหาผลบวกโดยการตั้งบวก ไม่มีการทด ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้คือนักเรียนสามารถหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดได้นั่นเองค่ะ เอ คุณครูมีลูกแก้วอยู่ในถุง สามสิบสอง ลูก ซื้อเพิ่มอีก หก ลูก คุณครูจะมีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูกคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก วิธีการรวมของลูกแก้วสองถุงนั่นก็คือ การบวกนั่นเอง แล้วเราจะใช้วิธีใดในการบวกคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนในบทเรียนก่อนหน้านะคะ โดยการบวกโดยใช้แผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วย ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ของลูกแก้วทั้งสองถุงได้ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ สามสิบสองบวกหก นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการแสดงแผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วยได้ดังนี้ค่ะ สามสิบสอง จะแสดงแผ่นตารางสิบได้ดังนี้ค่ะ โดยจะมีแผ่นตารางสิบ สามแผ่น และแผ่นตารางหน่วยอีกสองแผ่น รวมเป็น สามสิบสอง แผ่น และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ จากโจทย์นะคะ คุณครูซื้อเพิ่มมาอีกหกใช่ไหมคะ คุณครูก็จะได้แผ่นตารางหน่วยมาเพิ่มอีกหกแผ่น ดังนั้นคุณครูจะมีแผ่นตารางสิบ สามแผ่น และแผ่นตารางหน่วย แปด แผ่น รวมกันเป็น สามสิบแปด นั่นเองค่ะ และเมื่อเราทบทวนวิธีการบวกโดยการใช้แผ่นตารางสิบและแผ่นตารางหน่วยแล้ว เรามาใช้วิธีการหาผลบวกโดยการตั้งบวกกันเลยค่ะ คอนเซปต์ของวิธีการหาผลบวกโดยการตั้งบวก หนึ่ง เขียนตัวเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกันค่ะ สอง นะคะ นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการบวกของ สามสิบสอง บวก หก กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ สามสิบสอง เป็นเลขกี่หลักคะ สอง หลักนั่นเอง หลักสิบคือเลขอะไรคะ คือ สาม และหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ คือ สอง นั่นเอง แล้วเลขหกมีกี่หลักคะนักเรียน หนึ่ง หลักนั่นเอง เราก็ใส่เลขหกไปในหลักหน่วยได้เลยค่ะ วิธีการบวกของเรานะคะ จะเริ่มจากทางขวามือสุดนั่นก็คือหลักหน่วยนั่นเอง เราก็จะเอาเลขสองบวกเลขหก ได้เท่าไหร่คะนักเรียน แปด นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาบวกในหลักถัดมา นั่นก็คือหลักสิบ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม ดังนั้น คุณครูมีลูกแก้วทั้งหมด สามสิบแปด ลูกนั่นเองค่ะ เราจะไปดูโจทย์ในข้อถัดไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการบวกจำนวนสองหลักและจำนวนสองหลักค่ะ จากโจทย์ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบสาม อันดับแรกเราก็จะตั้งจำนวนแต่ละหลักให้ตรงกัน นั่นก็คือจำนวนหลักสิบและจำนวนหลักหน่วย และอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่หลักหน่วย นั่นก็คือ ห้า บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ แปด นั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาบวกในหลักสิบ นั่นก็คือ สอง บวก สอง ได้เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้น ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบสาม จะเท่ากับ สี่สิบแปด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราจะมาลองทำโจทย์ในข้อถัดไปกันเลยค่ะ ต่อมาจะเป็น ยี่สิบสาม บวก เจ็ดสิบห้า อันดับแรกก็ตั้งเลขจำนวนแต่ละจำนวนให้ตรงกับหลัก และบวกเริ่มจากทางขวามือ นั่นก็คือหลักหน่วย สาม บวก ห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ แปด นั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาบวกในเลขถัดมา นั่นก็คือหลักสิบ สอง บวก เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ ดังนั้น ยี่สิบสาม บวก เจ็ดสิบห้า จะได้เท่ากับ เก้าสิบแปด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆอยากทำความเข้าใจเพิ่มเติม ให้ทำกิจกรรมท้ายบทเรียนนี้ได้เลยค่ะ สรุปนะคะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวก ต้องเขียนจำนวนเลขโดดในแต่ละหลักเดียวกัน ให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันนะคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมใต้คลิปนะคะ บ๊ายบาย